วันนี้ป้าแมวพามาเก็บตกในสวนนะคะ ในฟาร์มนะคะท่านผู้ชมค่ะว่ามาสำรวจกันดูซิว่ายังเหลืออะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมเริ่มที่ ต้นนี้นะคะ ในฟาร์มปล่อยให้ศิลาหุ้มทองต้นนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่เลยนะคะท่านผู้ชมมีหัวแล้วนะคะ สร้างหัวแล้วสามารถเอาไปต่อยอดทำจำนวนได้นะคะ กระถางละ800 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ800 บาทนะ ต่อมาเป็นสาวฝั่งโขงนะคะท่านผู้ชมค่ะสาวฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขง <laughs> ไปแต่สาวสองฝั่งโขงนะคะท่านผู้ชมค่ะสองฝั่งโขงนะ อยู่ที่กระถางละ450 บาทนะคะสองฝั่งโขง450 บาทจ้ะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมาเป็น ลูกไม้ของอาจารย์ปอนะคะ ลูกไม้ของอาจารย์ปอกระถางละ600 บาทจะไป400ก็เห็นไหม600 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ600 บาทนะนี่นะคะด่างๆสวยๆนะ มี3กระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะ ลูกไม้ด่างของอาจารย์ปอนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ มี3กระถางนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ ลวดลายแตกกันไปเลยนะคะ ต่อมาเป็นจังหวัดนราธิวาสนะคะท่านผู้ชมค่ะใบกลมๆสวยๆแบบนี้เหลือไม่กี่กระถางแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะหมดแล้วนะคะ ทางสวนบอกหมดแล้วแล้วก็ไม่มีแล้วนะคะ แบ่งปันให้อยู่ที่ราคาละต้นละ250 บาทนะคะ กระถางละ250 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ รีบมานะคะท่านผู้ชมเช้านี้รีบมานะเดี๋ยวป้าแมวบอกเบอร์ก่อน 0932861189 นะคะ เบอร์ป้าแมว add ไลน์ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ต่อมาเป็นองคุลิมานค่ะท่านผู้ชมค่ะองคุลิมาน วันนี้เจ้าของสวนลดให้เลยเหลือ200 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ200 บาทนะ3ต้นนี้นะเอา200 บาทนะคะท่านผู้ชม เดือนเมษาอยู่ที่250 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ อับสรต้นนี้ ให้อยู่ที่450 บาทนะคะ450 บาทนะ ต้นนี้เป็นพรหมพิมานนะคะพรหมพิมานก็450 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ450 บาทนะ เหลือแค่นี้นะคะ ทางฟาร์มบอกหมดแล้วนะคะท่านผู้ชมหมดแล้วนะคะ ต่อมาเป็นชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปไซส์แบบนี้เลยนี่ เอาออกมาแบ่งปันให้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะอยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะ150 บาทนะ ยังไม่ป้ายนะคะ แต่ป้าแมวคิดว่าเขาต้องป้ายแน่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะ150 บาทนะท่านผู้ชมนี่นะคะ ธิดาแม่กองไซส์สวยๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมค่ะไซส์สวยๆแบบนี้นะมี2กระถางกระถางละ250 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ250 บาท ต่อมาเป็นเหลืองบุษราคำนะคะท่านผู้ชม เหลืองบุษราคำนะคะ250 บาทนะคะ มี3กระถางนะท่านผู้ชมค่ะ3กระถางนะ ต่อมาด้านนี้ก็เป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะท่านผู้ชมเศรษฐีสุพรรณกระถางละ250 บาทนะคะ เหลือแค่นี้แล้วท่านผู้ชมค่ะ250 บาทนะ
เทพทรงศิลป์
เทพทรงศิลป์นะคะท่านผู้ชมเทพทรงศิลป์สวยๆแบบนี้เลยทุกกระถางนะคะนี่ท่านผู้ชมค่ะสวยนะคะ250 บาทนะคะท่านผู้ชมเหลือเท่านี้แล้วนะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเหลือเท่านี้แล้วต่อมาเศรษฐีสุพรรณป้ายๆแบบนี้ป้าวานป้าแมวบอกไป270 บาทนี่นะคะเหลือไม่กี่กระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะเหลือแค่นี้แล้วนะ270 บาทหมดแล้วหมดเลยนะคะท่านผู้ชม ด้านนี้เป็นมงคลทรัพย์นะคะท่านผู้ชมค่ะมงคลทรัพย์นะ ก็ยังอยู่ที่กระถางละ250นะคะเหลือประมาณ 7-8 กระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะ 7-8 กระถางแค่นั้นนะคะมงคลทรัพย์นะคะท่านผู้ชมค่ะ250นะคะ หยกกำมะหยี่นี่นะคะท่านผู้ชมดูนะคะวันนี้ล้างตู้หมดแน่นอนนะคะท่านผู้ชมเมื่อวานที่ล้างไปแล้ว 4-5 ตู้นะคะท่านผู้ชมค่ะหมดแล้วนะคะวันนี้จะถึงตู้นี้แล้ว หยกกำมะหยี่อยู่ที่250 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะหยกกำมะหยี่นะคะ250 บาทจังหวัดลำพูนใบกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะใบสวยๆแบบนี้เลย250 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ250 บาทนะจังหวัดกระบี่เหลือ2กระถางนะคะท่านผู้ชมจังหวัดกระบี่เหลือ2กระถางนะคะสวยๆเลย250 บาทนะคะไม่ใช่เบบีนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่ใช่เบบีนะดูต้นดูใบเขานะ ต้นนี้แสงประภัสสรเดี๋ยวต้นเดียวนะคะแสงประภัสสรนะคะ250 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ250 บาทนะ ต่อมาเป็นแก้วมังกรท่านผู้ชมค่ะแก้วมังกรเขาจะติดออกด่างๆแบบนี้นะแก้วมังกรนะคะท่านผู้ชมกระถางละ250 บาทเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ250 บาทนะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ชื่ออะไรวะลืม
ชมพูพาน
ชมพูพานค่ะชมพูพานนะคะชมพูพานเหลือ6กระถางนะคะหมดแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ250 บาทค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะกระถางละ250 บาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นเหลืองทุ่งรัตนา250 บาทเหมือนกัน200ได้ไหม200 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ200 บาทเอาไปเลยนะคะ เหลืองทุ่งรัตนานะคะท่านผู้ชมค่ะเหลืองทุ่งรัตนานะ200 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ
บันดาลทรัพย์
บันดาลทรัพย์นะคะบันดาลทรัพย์นี่นะคะท่านผู้ชมเหลือ2กระถางนะคะ250 บาทเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม
นกสุดแสวง
นกสุดแสวงนะคะสวยๆเลยท่านผู้ชมค่ะนกสุดแสวงนะ250ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เทพอมรินทร์
เทพอมรินทร์ค่ะ250 บาท เอา200อ่ะ200นะคะเสียงกระซิบบอก200ท่านผู้ชมค่ะด้วยแล้วเขากัดสีสวยนะเทพอมรินทร์ค่ะ200 บาท
อันนี้ก็200
อันนี้ก็200ชื่ออะไร
ตะวันชิงภพ
ตะวันชิงภพ200 บาทเซลให้แล้วนะคะ200 บาทท่านผู้ชมค่ะ200 บาทนะตะวันชิงภพค่ะ เหลือประมาณ5กระถาง6กระถางนะคะท่านผู้ชมตะวันชิงภพสวยๆนะคะ
เศรษฐีมีทรัพย์
เศรษฐีหมื่นทรัพย์
มีทรัพย์
เศรษฐีมีทรัพย์250 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ250 บาท อันนี้นางฟ้าจำแรงเนาะ นางฟ้าจำแรง200 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะนางฟ้าจำแรง200 บาทนะ
อันนี้หลวงปู่ขาว หลวงปู่ขาว250
หลวงปู่ขาวเซลแล้วท่านผู้ชมขาเซลแล้วนะคะ หลวงปู่ขาวเอาไป250 บาทนะคะท่านผู้ชมหมดแล้วนะคะ มีแค่นี้นะ หลวงปู่ขาว250 บาทนะคะท่านผู้ชมขา ต่อมาเป็นมัคควานนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะมัคควานท่านผู้ชมขาให้ไปเลยกระถางละ150 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะท่านผู้ชมดูนะ เป็นไซส์แบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวจิ้มดูใกล้ๆนะ ไปป้ายเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะมัคควานนะคะท่านผู้ชม กระถางละ150 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ150 บาทนะ เทพกระหนกเทพกระหนกเหลืออยู่2กระถางนะคะ150 บาท เจ้าหญิงก็เหลือ2กระถางค่ะ150 บาทท่านผู้ชมค่ะ หลวงราชเสน่หานี่นะคะ หลวงราชเสน่หา เหลือไม่กี่กระถางแล้วนะคะ150 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็นไก่แก้วไพฑูรย์กระถางละ100เหลือเท่านี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะสวยๆนะ นี่มันสวยจังเลยชื่ออะไร
พระเทพทรงศิลป์
อ๋อเทพทรงศิลป์เนาะสวยๆท่านผู้ชมค่ะป้าแมวขอปิดท้ายไปด้วยกับหนุมานมีหนุมานจองถนนนะคะท่านผู้ชมหาค่ะหนุมานจองถนนนะคะไซส์แบบนี้นะคะกัดสีแบบนี้150 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ150 บาทนะกัดสีแบบนี้นะท่านผู้ชมค่ะ กัดสีเต็มๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าเต็มแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่หน้าเต็มๆแบบนี้เลยอยู่ที่250 บาทนะคะท่านผู้ชม250 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็มีไซส์200นะคะท่านผู้ชมนี่200แบบนี้นะเขายังกัดสีไม่เต็มนะคะ นี่นะคะไซส์200นะ แล้วมีหนุมานอมพระพาหนุมานอมพระพาไซส์แบบนี้นะคะท่านผู้ชมไซส์แบบนี้นะนี่ท่านผู้ชมดูนะ ไซส์แบบนี้ยังอยู่ที่150 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะแบบนี้150 บาทนะ นี่นะคะป้าแมวให้ดูนะ นี่นะคะสวยๆนะคะหนุมานอมพระพานะ ป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกับ บอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ เบอร์ป้าแมว 0932861189 นะคะ add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์นะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ